ในศตวรรษที่ 16 ฝรั่งเศสอยู่ในห้วงของความปั่นป่วน ทั้งสงครามศาสนา ความขัดแย้งในราชวงศ์ และเงาแห่งความกลัวที่ปกคลุมทั่วราชสำนัก แต่เบื้องหลังอำนาจของราชบัลลังก์กลับมีชื่อหนึ่งที่ผู้คนต่างเล่าขานกันไม่รู้จบ พระราชินีแคทเธอรีน เดอ เมดิชี พระนางไม่ได้เป็นเพียงสตรีผู้กุมอำนาจในราชสำนัก หากแต่ยังทรงเป็นผู้สนใจศาสตร์ลี้ลับที่ขัดแย้งกับคริสตจักรในยุคนั้น และหนึ่งในบุคคลที่ใกล้ชิดพระนางที่สุดคือ มิเชล เดอ นอสตราดามุส โหราจารย์ผู้เป็นตำนาน นอสตราดามุสไม่ได้เพียงทำนายอนาคตด้วยดวงดาว หากแต่ใช้สัญลักษณ์ ปริศนา และบทกวีที่ซ่อนความหมายไว้ในหนังสือ Les Prophéties ซึ่งพระราชินีทรงให้ความเคารพอย่างลึกซึ้ง มีบันทึกว่าพระนางทรงใช้คำทำนายของเขาในการตัดสินใจเรื่องสำคัญทางการเมือง รวมถึงเตรียมรับมือเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีตำนานกล่าวว่า พระนางทรงครอบครองเครื่องรางลึกลับ ซึ่งเชื่อกันว่าถูกปลุกเสกด้วยพิธีกรรมจากอิตาลีบ้านเกิดของพระนาง วัตถุที่ไม่เคยมีใครได้เห็น แต่ถูกกล่าวถึงในจดหมายและบันทึกโบราณหลายฉบับ ระหว่างเหตุการณ์ความขัดแย้งในราชวงศ์คำทำนายของนอสตราดามุสบางบท ก็ถูกตีความว่าเกี่ยวข้องกับการสิ้นพระชนม์ของบุคคลสำคัญอย่างน่าพิศวง พระนางคือภาพสะท้อนของยุคที่ศาสตร์ลึกลับ ยังเดินเคียงข้างอำนาจสูงสุด ยุคที่เวทมนต์ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากบัลลังก์เลยแม้แต่น้อย ติดตามเรื่องเล่าลึกลับตำนานทั่วโลก รับชมคลิปเต็มได้ทาง YouTube ช่อง Promptology Lab อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ขอบพระคุณ สำหรับคนที่ตั้งคำถามกับโลกอยู่เสมอ หนังสือเล่มต่อไปอาจเปลี่ยนความคิดคุณ bookpanic.com ร้านหนังสือออนไลน์